กาญจนบุรี ผู้ว่าจังหวัดกาญจน์ นำประชาชนชาวอำเภอบ่อพลอย ปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำ เนื่องในวันประมงแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ณ บริเวณสระน้ำสาธารณะบ้านบ่อพลอย หมู่ที่ หนึ่ง ตำบลบ่อพลอย อำเภอบ่อพลอย จังหวัดกาญจนบุรี ร้อยโท ทศพล ไชยโกมินทร์ ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี เป็นประธานในพิธีปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำ เนื่องในวันประมงแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยเรือโท นภดล จันทร์มณี ประมงจังหวัดกาญจนบุรี กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ของการจัดกิจกรรม และนายสุรสิทธิ์ จันอุทา นายอำเภอบ่อพลอย ให้การต้อนรับ พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ รัฐวิสาหกิจ ภาคเอกชน ตัวแทนองค์กรต่างๆ และภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมพิธี จังหวัดกาญจนบุรี โดยสำนักงานประมงจังหวัดกาญจนบุรี จัดพิธีปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำ เนื่องในวันประมงแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งคณะรัฐมนตรีได้มีมติเมื่อวันที่ หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า กำหนดให้วันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนของทุกปี เป็นวันประมงแห่งชาติ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อรณรงค์ให้ประชาชนตระหนักถึงคุณค่าของทรัพยากรสัตว์น้ำ ให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์และฟื้นฟูทรัพยากรสัตว์น้ำ ให้มีจำนวนที่เพียงพอ และสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้อย่างยั่งยืน นอกจากนี้ยังเป็นการเพิ่มผลผลิตสัตว์น้ำ และยังเป็นแหล่งอาหารโปรตีนให้กับประชาชนในพื้นที่อีกด้วย โดยมีพันธุ์สัตว์น้ำจากศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงน้ำจืดกาญจนบุรี จำนวน หนึ่งแสนห้าหมื่น ตัว จำนวน สาม ชนิด ได้แก่ ปลาสร้อยขาว ปลาโพง และปลาตะเพียนขาว และมอบให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนำไปเพาะพันธุ์ขยายเพื่อให้กลับสู่แหล่งน้ำธรรมชาติอีกจำนวน ห้าหมื่น ตัว รวมทั้งสิ้น สองแสน ตัว ข่าวภูมิภาคกาญจนบุรี ชุติกาญ ไหลวาริน รายงาน